น้องครับ ใกล้แล้วครับ สำหรับวันปล่อย master ครับเพลงนี้ครับ วันที่สิบเด้อพี่น้องเด้อ วันที่พรุ่งนี้นะครับ ถ่าย เอ็ม วี ครับ เลือดนักสู้ครับ
พ่อครับ พ่ออยู่เทิงฟ้า สำบายดีบ่น้อ
นี่คุยมันยืนเร็วเกินไปฟิวคนคนล่างมาเนี่ย
เจ้าสิฮู้บ่
มันไปยืนรออันนี้เกินไป
ว่าลูกคนนี้
เดี๋ยว
คิดฮอดพ่อแฮงแฮง
ได้ยินคำว่าพอครับ ค่อยเดินมา ผมพูดคำว่าพอครับ ค่อยเดินมา
ผมมาฮอดเส้นชัยแล้วครับ
เนี่ยเดี๋ยวมายืนรอตั้งหน่อยเห็นไหมมันรีตั้งนานเนี่ยแต่มันมาบังความรู้สึกเห็นไหม อือหือ เนี่ยตั้งนานไหม
พ่อฮู้บ่ว่า
นี่มันเรียกตั้งเยอะเนี่ยแต่มายืนบัง
พ่อคือฮีโร่ของผม
มาบังทัศนียภาพ
หวังว่า พ่อคงเห็นความสำเร็จของเลือดนักสู้
หลังจากพอครับอันนั้นนี่ปึ๊ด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 นี่แล้วค่อยเดินมา
ลูกชายคนนี้
นี่มันอีกตั้งเยอะเห็นไหม
คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อ พ่อครับ
เห็นไหมครับนั่นพี่โกโก้
อันนี้พ่อครับใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
ผมคิดฮอดพ่อครับ
เลยครับว่าพ่อครับ
ฮะ พ่อครับท่อนเมื่อกี้ใช่ไหม ถูกไหม
ไม่นี่
ท่อนแรก
อ๋อไปก่อนหน้านี้
พ่อครับท่อนแรกครับ
ไม่เป็นหลังครับว่าพ่อครับ
เออมันมีพ่อครับแรก
โอเค
นี่พี่น้องครับฝากผลงานเพลงพ่อโจเนี่ยเด้อพี่น้องครับ มอบให้ผู้ที่แล่นตามหาความฝันครับ ในวันที่บ่มีพอ ถึงมีพอนะครับ มันก็คือความคิดฮอดครับ ผมบอกได้เลย เป็นบทเพลงอันทรงคุณค่าครับ อีหลาออกมาแล้วครับ เดี๋ยวพาไปส่งกำลังใจให้อีหลาอีกนะครับ เมื่อนี้ลำเบิงกับลำแพนนะครับ กับสอนุช นี่บุกให้กำลังใจถึง ขอบเวทีเลยจ้านะฮะ อยู่ดีกินดี ก็ขีดเส้นทางให้ โอ้ยผมกำลังจีถ่วงไหมพ่อต้น
ขี่ล่าชี่ล่าขี่ล่าขี้
ลาคี
มันมีล่าขี้เนาะล่าชีเนาะ
พ่อกระใช่พี่จีอย่างแฟนพ่อ ว้าย ไว้สิตกมาแล้ว
อ่า
แม่พญาสิตก ไปแล้ว
ไปไปไป เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่
มื่อนี้สิเดี๋ยวมื่อนี้ลาสิร้องเพลงอ่ะเขามาสิ
ดีเดี๋ยว ลองเพลงลองเพลงพอป่ะ โอ้ยครึ่งหนึ่งเอาได้
ครึ่งหนึงได้
แมนแมนร้องครึ่งหนึ่งแล้วก็ไปต่อแบบคือที่เฮ็ดฤดูกาลแรกๆอ่ะ ได้เลย
ใช้รางวัลล่ะขนาดร้องได้
ผสมกันแบบ ให้มันได้ให้มันได้
ใช้หลายจักบาท
ผสมกันจักสามเพลงอ่ะเบิ่งมือเพิ่นดุกดิกดุกดิกดุกดิก
อ่าปังปังจ้า
หาเบิ่งกับพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสิร้องเขามาซี่
อ่า
มื้อนี้ครึ่งหนึ่งเพิ่นว่าได้เด้
เครื่องเดียว
แม่นคือแบบร้องเกริ่นขึ้นมาไง อ่า มื้ออื่นพอนนท์สิถ่าย เอ็ม วี โอ้ยอันพ่อโจนะครับสิถ่าย เอ็ม วี นะครับ
เนี่ยพอขวัญจะเฮาเดี๋ยวเขาจะลองอีดีกี่ว่าเด้
ขนาดท่านได้ร้องนี่นี่ยัง
เออ
เป็นจังใด ลูกชาย ร้องจักสามคนก็จบดอก
เป็นจักจอของเขามือเนี่ย
อืม
โอ้ย
ไปหาหัวหล่อเพิ่นเนี่ย
นี่น้อย
หัว
ไป เอาร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์หลายไปบ่ทะเล
เอาหัวนี่มันก็ว่างอยู่นี่ชูมือเนาะ เห็นไหมหัวสีม่วง ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดีเอ็นเอจากพ่อ เพลงนี้ทรงคุณค่านะครับผมยังมัก เดี๋ยว พ่อต้นก็ต้องร้องแล้วนี่ ต้องร้อง เพลงนี้สุดยอดมากมันเพราะ มันหวานแมนครับ สุดยอด
เดี๋ยวไหนนะบอส เดี๋ยวไป cover โอ้ยเนาะ
<laughs>
เอาออกม้วนๆเลย
ยี่หลีแล้ว
เพราะว่ากูมีพอแล้วกันนะ
แมนครับมีพอกับฟังไหนได้เพราะว่า
เดี๋ยวพอไปตั้งแต่น้อย
นั่นแล้ว
คิดฮอดฟังเพลงอยู่
ครับ ฟังฝันมาตั้งแต่ยีกันมันหอบฝันมาหลังฮานโอ้ย หอบฝันมาหาพอ
ขอฝันมาหาพออยู่หลังห้าน
หอบฝันมาหาพออยู่หลังฮานนั่น
แต่ว่าฟังทั้งอยู่ในมือคืนเนี่ยจำอะไรคือเขา
เขาห้องอัดกับอ่านไม่น้ำแล้ว ถืออ่าน
ที่ตรงวันร้อยยี่สิบ
ฝากเพลง
บ่เป็นหยังดอก
เนาะโอ้ไหลต่อได้เด้จังหวะลงมัน
อายโลดซา
มาสเตอร์เราเรามีท่อนเพิ่มมาอีกด้วยครับ แม่นครับ ถือว่าถือว่าสุดกว่านี้อีก เพิ่มแบบมื้อนั้นเลย เขียนเพิ่มขึ้นมื้อนั้นเลยแม่ผมยังโอ้
ของอันเหมือนที่
แม่นที่ผ่านมาเนี่ยครับเข้าห้องอัดเนี่ยมื้อมื้อมื้อก่อนเนี่ยครับเมื่อวานเนี่ย
อย่าเด้อเนี่ยเท่น
เออ
แย่แหลมข่อยได้นี่แล้วสิพาข่อยหา
แก้ม แก้มต้องเฮ็ดให้มันสุดๆเด้
เออสุดละนี่สิสุดจำได้ละวังนั้น
นี่ไม่ ไอ้แก้มได้รับโจทย์แล้ว
เอ๊ะปะเอวยี่สิบหกหน้าผากสามสิบห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันร้องเอาอีหลีบังดอง
ดีน้ำนองกับเขา
เอวยี่สิบหกหน้าอกสามสิบห้าเนาะ เอวยี่สิบหกหน้าผากสามสิบห้า
ดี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  ส่งเด้อดีใจน้ำเด้อแม่ให้ส่ง เครื่องเพลงเด้อเครื่องเพลงเด้อมาเนี่ย เสื้อไผ่เลยครึ่งเพลงได้ คือครึ่งเพลงเราเว้านะครึ่งเพลงเราก็เว้าเล่นน้ำ ได้เลย
กี่ลองกี่ลอง
เขาคุมปิดได้แล้วครับพี่น้องครับฝากเพลงพอโจดำเด้อครับวันที่สิบครับ
ของไม่ตักมาเนี่ย ว่าจะกล้าไปถามอยู่
ต้องไม่ตัก
ฮะเสียนนท์ถ่ายคลิปแม่ลืมข้าวไหมไปยืนทางนี้ไหมยืนถ่ายคลิปไหม <laughs> ไหลขึ้นไปแล้วกัน <laughs> ยืนถ่ายคลิปไหมลืมลงไหม
ไม่ได้มาเนี่ยเด้อ
ยืนถ่ายคลิปนะ
มันสีเดิงค่ะ
ขึ้นไปยืนเล่นหน้าเซเว่นเนาะ
นั่นแหละ ลืมลงไหมว่าจะเขียนหยังคือแบบ ไปใช้กับว่าใดแล้ว นี่นะครับน้องปามี่แล้วก็ น้องอุ๋งอิ๋งครับ เออ เออกันล่างไอ้ไอ้นั่นถ่าย ไอโยไอโยก็ได้
ผมบอก
อันนี้มันทำให้คอแห้ง บอมันมันดีปาดเข้าไปเลย มันจะไม่คันคอ ผมเคยใช้อยู่ โอเคพี่น้องครับผมบอกกันในคลิปไม่ปวดน้ำหอม
เอาดิ แกเจ็บคอ
โอ้ย ลืมข้าวให้จังไหนฉีดไปจ้วกกับแม่น เรียบร้อยเลย โอ้ เฮ็ดหยังเลย <laughs> อ่าพี่น้องครับผมบอกกันในคลิปใหม่นี่กำลังใจครับพี่น้องครับ